ก็จะมาซื้อเอ่อชุดพี่ตูนบอดี้สแลมครับ กดไปเลยสิบ สิบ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  สิบ ทั้งหมดพันสามร้อยเพชรนะครับไป ไป ไปเลยแปดสิบกล่องครับรวดเดียว โอ้โห มาถึงก็ได้เลยนะครับ ชุดนะครับ อยากได้กางเกงได้ชุด เอามาอีกแล้ว โอ้โห โอ้ โอ้ มาอีกแล้วครับ อืม อือหือ พอได้มาร้อยกว่า ไปแรกเลย เออ ชุดพี่ตูนกลับมาแล้วนะครับ นี่เลยไปเปิด เรียบร้อยครับ สิ่งที่ใฝ่ฝันก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ